สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือเกมโจรสลัด ซึ่งอันนี้คือซีซั่นที่ 14 แล้วนะ มาดูซิว่าซีซั่นนี้มันมีอะไรบ้างเอ่ย ซึ่งในตอนนี้ก็คือแบบว่า จะเล่นแบบ ไปหาอะไรใหม่ๆนะ แต่ยังไม่เน้นอะไรมากไปเพราะว่าซีซั่นนี้โซโล่น่าจะยากมาก มีอุปกรณ์ไฮเทคมากมายเนี่ยปืนสลิงเนี่ยแถมมีคนสามารถแอบหีบได้ด้วย เดี๋ยวมาดูซิว่า ในบรรยากาศในเกมของจริงจะเป็นยังไง ครับตอนนี้เริ่มเกมมาแล้วครับ ซึ่งในกล่องมีอะไรเพิ่มเติมไหม โอ้โอเค มีกล้วยมีฟักทองด้วย ฮาโลวีนหรือไม่เนี่ย เอ๊ะ ก็รู้สึกไอเทมก็เหมือนเดิมโอ้ยมีของดี เอาละตอนนี้ รู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไรนะ ซึ่งตอนนี้มีการปุ่มย่อตัวด้วยซึ่งใช้ปุ่ม control ครับเนี่ยย่อตัวย่องไปสามารถปลอมตัวได้นี่ ปลอมหีบ แต่ว่าตกลงมาก็เหมือนเดิมนะ โอเค เอาละ มันจะมีหีบบางอย่าง ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าหีบนั้นคือหีบปกติหรือเปล่า เอา สาหัสเลยทีนี้ มีอาวุธอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้ โอ้มีมีดขว้างแล้วตอนนี้มีลูกดอกด้วย นี่มีดขว้างมีลูกดอก ยิงปุ๊บก็จะเป็นกระสุนปกติ โอ้ระเบิด โอ้ โอเค ใครก็ไม่รู้เอาหลังนี้มาด้วย แต่เขาไม่เอาไปขายนะดูดิ ตั้งไว้ตรงนี้ซะด้วยดิ ทำไมอ่ะ ส่งที่ไหนอ่ะอ๋อ โอเค ลูกดอกยิงหน่อยดิ เนี่ยอัปเดตซีซั่น 14มีลูกดอก ขวดเป็นไรไหมเอ่ย ขวดไม่เป็นไรอ่ะ ได้ไงเนี่ยเรือเป็นไรไหม มันสามารถทำให้เรือเป็นรูได้ไหม มันเป็นรูเหรอ อ๋อ เอ้า มันยาพิษเลยไม่ใช่ โอ้มีระเบิดกับยาพิษ โอเค กล้วย แอปเปิ้ล ไม้มาละ เฮ้ย ผงเงือก อ๋อฟื้นฟูพลังชีวิตได้ตามปกติ น่าสนใจอันนี้มันต้อง โอเค น่าสนใจไป ทุกอย่างก็เหมือนเดิม แต่แค่มีปืนไอ้สลิงอะ ลูกดอกเติม เราสามารถเปลี่ยนเป็นกระสุนอื่นได้ไหมอะ แบบว่า ยังไงดีอะอันนี้นี่ อันนี้เปลี่ยนแบบนี้แล้วกัน นี่ ถึงไหม ไม่ถึงไกลไปอะ อ๋อยิงได้จำนวน นี่ ไม่ถึงด้วยเหรอ แล้วถ้าแบบนี้ได้ไหมอะ ไม่ได้นะ ถ้าแบบนี้ถึงไหม จะปีนตรงเนี้ย อ่ะใกล้ดี ถึงไหม ถึง เรียบร้อย เออจริงด้วยได้ว่ะ ถึงไหมระยะนี้ ไม่ถึง โอเค ค่าสุดหมดก็ยิงไม่ได้แล้ว โอเค เอาล่ะ นี่คือข้าวของซีซั่นนี้ แล้วเขาสามารถแอบตรงนี้ด้วย ตรงไหนอะ แอบยังไงนะตรงเนี้ย แอบยังไงนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นึกว่าแอบได้ แอบไม่ได้เหรอ อ๋อ ไอการตั้งค่า เนี่ย ปิดโต้ตอบเปิด ปิดก่อน อ่ะ โอเค ถ้าปิดแล้ว ก็คือ เนี่ย เราสามารถนั่งได้ อ๋อ เปิดให้หมดแล้วกัน โอเค ก็คงไม่น่ามีอะไรหรอก ดาบก็ดาบ อ่ะ เหมือนเดิม ดาบนี้ โอเค ไป จะไปดูว่า ไปที่ไหนดีอ่ะ ยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ ริปเปอร์ กับอันนี้บอท ไม่มีใครยึด เราลองขับเรือเล่นๆไหม เราจะไปหาริปเปอร์เล่นๆแล้วกันนะ ซีซั่น 14 โอเค ไม่ได้เล่นนานนะ ยังไม่ชินเลยแหละ โอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค แล้วก็เปิดสมองก่อนเลย ฝั่งนี้เนี่ย ตรงด้านหน้าตรงมาเลย ไป ขับเลยทุกคน สิ่งแรกคือเตรียมลูกดอก มันได้ไหมเนี่ย ใช่ พรางตัวอย่างนี้เขาจะรู้เนี่ย มันเนียนยังไงเนี่ย <chuckles> ดูดิมันเนียนยังไงทุกคน มันอะไรคือคำว่าเนียนเนี่ย <chuckles> อะไรเนี่ย มันเนียนตรงไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าที่เขาเปลี่ยนปรุงในวันอังคารนี้คือจะแก้บั๊กอะ โห รู้สึกว่าถังยังเนียนอีกนะ เนี่ย ถังอะเนียนกว่า ย่อเสร็จ อ่ะ เนียนไหมรอบนี้ เฮ้ย เนียนแล้วทุกคน เมื่อกี้มันคือบั๊กอะไรเนี่ย <chuckles> โคตรฮาเลย บั๊กยังไงเนี่ย เอาละ ตอนนี้ก็จะมาทดสอบหน่อยว่า เดี๋ยวลองขับไปหาคนหน่อย ลูกดอกยาพิษจะได้ผลไหมเอ่ย มันก็ไกลอยู่นะ ฮัลโหล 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 เอา ฮัลโหล ฮัลโหล พูดไมค์กับตัวไหนแล้ววี ฮัลโหล <chuckles> ลองทดสอบลูกดอกอาบยาพิษเนี่ย ว่าจะไปหาคนเล่นๆนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะ จะมาดูเฉยๆว่าซีซั่น 4 มีอะไรบ้าง เราไปเอาผลไม้นี้ไปอุ่นก่อน ไม่ไปทอด โอเค แล้วก็รอปกติเลย quest มีอะไรไหมช่วงเนี้ย ไม่มีเลยเหรอ ช่วงนี้มีอะไรไหมเอ่ย งานพิเศษ รู้สึกจะยังไม่มี โอเค ทางบุก เฮ้ย โอเค ยังไม่มีอะไร สุกแล้ว นี่ทีนี้กินได้แล้วทุกคน โอเค กินไปแล้ว มนุษย์เงือกก็จะหายไป จะเจอกันไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย เอ้า ไม่น่าเจอแล้วดูแล้ว เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวจะบอกว้าไปแล้วกันนะ ก่อนถึงจะถึงเรือใหญ่อะก็เจอทะเลหมอกซะงั้น เต็มด้วยหมอกเลยตอนนี้ ว่าจะไปแอบขึ้นเรือเขาสักหน่อย ไปยิงสักคนหนึ่งอะว่าเป็นยังไง โอ้ ไม่ได้เหรอ โอ้โห ไหนเอายืมระเบิดไฟมาก่อน โอเคเรียบร้อย จะมีเรือใหญ่นะเรือริปเปอร์ ไม่แน่ใจว่าเขาจอดทำไมนะ แต่ว่าลองขับไปดูหน่อยละกัน แต่ว่าจะขับเรือผ่านอะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน เอ๊ะจอดกี่ลำนั่นอะ มี2ลำด้วยนะตรงนั้นอะ เอ๊ะเหมือนจะเห็น2ลำนะ ตาฝาดไหมเนี่ย เหมือน2ลำเลย เดี๋ยวนะ ลำเดียวใช่ไหม ผมไม่ใช่2ลำหรอก ลำเดียวลำเดียว ทำไมเหมือนขยับอะ ดูหน่อยดิ ใช่มันขยับเลยอะ ขยับมาหาเราเนี่ย เอ๋ เข้าไปเรือเรา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พอจะไปหาเรือมันก็ขับมาซะงั้น อ้อ หนักใจเลยทีนี้ ไม่ได้อยากจะยิงสักหน่อยจะแอบเนียนใช้ลูกดอก โห อยากไปยิงลูกดอกได้ไหมขอสักทีนึงดิ เฮ้ย เดี๋ยวใช้งี้ดีกว่า ไม่ต้องใช้ดาบนะใช้ปืนสลิง ใช้ฉมวก เดี๋ยวขึ้นเรือเขา น่าจะได้แบบเนี้ย เอาดิ เราจะมาเทสหน่อยว่าอาวุธ คือไม่ได้จะยิงเรือนะ ให้เรือเขามันยิงเราได้เลย มันพับใบกลางเรือแล้วอะ สามีพันธมิตรแล้วใครพันธมิตรอะ เอ๋ แรกคือเตรียมนี้ไว้โอเค เรือเขาน่าจะขับช้ามาก แล้วเขาจะขับมุ่งไปทางด้านหน้าฝั่งนู้น ลมพัดไปฝั่งนั้น โอเค อ่ะมันดูสิว่าเรือเราจะไปถึงก่อนไหม จะขึ้นแล้วเขาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเรือเขาเป็นไรนั่นอ่ะ โหนึกว่าเรือเขามีปัญหาไม่ใช่อะไร มองลูกดอกให้เกิดเพลิงได้ ไม่ได้ตั้งใจโจมตีเขานะแต่ว่าเราแค่มาแวะเฉย เราจะตามเขาทันไหมเนี่ย นั่นดิจะตามเขาทันไหม ไม่แน่ใจละ เอาละเลี้ยวเลี้ยวเผื่อตามทัน เฮ้ยตามไม่ทันจริงนะตอนนี้ ไม่ทันแน่เลยดูแล้ว เฮ้ยจะชนเกาะแล้วแย่แล้ว ไม่ชนไม่ชน ไม่ชน อะไรอ่ะ เฮ้ยมาไหม ไหน โอเคมันยิงเผื่อไว้ด้วย
سريعين ترى السب معروفين.
เอ้ายิงไม่โดนนะ อะไรอะ อะไรอะทำอะไรอะบ่นอะไรอะไม่ได้จะมายิงสักหน่อย อะไร จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
صعد صعد.
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ไกลไป ไกลไปอ่ะเอาดิถึงไหม อ๋อแย่แล้ว ไม่ถึงอีกโอ้โห ความเฟลนี่มันอะไรกัน อ้าวเดี๋ยวเราก็โดนทิ้งอีก โอเคไม่มีอะไรดีเลย แล้วทำไมนางเงือกนั่นอ่ะ เฮ้ย ทำไมไกลจังอ่ะ โอ้โหไกลจังเลยอ่ะ นางเงือกทำไมอยู่นั่นเอ่ย ไม่เล่นโจรสลัดมาตั้งนานนี่แย่เลย มันมีคนมา
سلوب يدخلون، سلوب يدخلون،
อะไรเนี่ย
السلوب يدخل.
อะไรใครมาสวัสดี อะไรสวัสดีครับอะไรสวัสดี มาเทสเฉยๆนะไม่เป็นไรหรอก มาเทสเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
ابلع.
มาเทสเฉยๆยิงได้ไหมยิงได้ เออยิงได้จริงด้วยเราต้องยิงด้านบนเหรอ อ๋อยิงไม่โดนอีกเฮ้ยแย่แล้ว
ضربهم، حرقهم حرقهم. ها.
เอาแล้ว
احترقوا احترقوا.
เฮ้ย
حرقهم هو بالقنبله.
احترقوا احترقوا.
เนียนไหมเนี่ย
عندنا 40 طلقه يا معود. دول شوي بالصناديق، إيش بيك؟
เฮ้ย
حمر.
เนียนไหม เนียนไหมไม่เนียนอีก
28 اي إذا أقول لك أنا يعني قلت لك 40.
جاء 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 يا اخوان، قاعد تسولفون أنتم هنا.
<laughs>
جاء
อะไรเนี่ย
الرجال عندنا في السفينة. والله موجود يا عيال، قاعد يطلق علينا وأنتم ساكتين. تسولفون عن قنابل.
وين؟ وين؟
ورا ورا عند الكابتن، عند الكابتن هنا صار.
เฮ้ยเอาแล้ว ยิงโดนไหมโอ๊ยโดนว่ะ
لقيته لقيته.
โดนไหมเออ ไม่ตาย ด้วยว่ะ
ذبحته ذبحته ذبحته.
<chuckles> อะไรเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ย บอกแล้วเราไม่ได้มาจัดการ อะไรเมื่อกี้ เอ๊ะ สรุปก็ลูกดอกไม่ได้แรงเนาะแรงตรงไหน ยิงในอ๋อมันไม่ระเบิดอะ อ้าวทำไมไม่ระเบิดอะไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้เล่นในตอนหน้าแบบจริงจังแล้วกัน ลองคอมเมนต์กันได้นะว่าไอ้ปืนฉมวกในการยิงขึ้นเรืออีกอันนึงใช้มีดเอ้ยใช้ดาบหรือใช้ปืนดี อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนพกอะไรไปยังไงบ้าง ตอนเล่นโซโล่อะเล่นยังไงเอ่ย ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะสำหรับชาว Sea of Thieves สำหรับทุกท่านที่เป็นโจรสลัด มีอะไรก็แนะนำมาได้นะ อันนี้เป็นอะไรอะปุ๊บ อ๋อทำไมไม่ระเบิดแบบนั้นอะ นั่นดิ มันไม่ระเบิดอะ จุ๊บ ยิงงูระเบิดโอ้โหโคตรดีโคตรดี ไอ้หมูอะไม่ได้เหรอ มันไม่ได้ใช่ไหม มันเปลี่ยนสลับอะไรนั่นยังไง ไม่ได้เหรอ เอา ไม่ได้ ยาพิษ เฮ้ยโดนด้วยตายไหม ไม่ตายอะ ยาพิษตายไหม เอ้าโดนพิษตัวเอ๊ะ เอ๊ะไม่มีโครงกระดูกใช่ไหม ลองเทสหน่อย หมู อันนี้ มาตีไหม มันไม่ได้หรอ โห นึกว่าจะได้ซะอีก อ๋อยิงในต้นไม้ได้ไหมปุ๊บอุ้ยได้ว่ะ โห อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวได้ดีจังทาซานก็มาวะ กระโดดปุ๊บอ๋อถ้าแบบนี้นะกระโดดแล้วยิงอ่ะ นี่เป็นไง สุดยอด นี่ได้ไหม ไม่โดน โอเค ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมเนาะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่สาธิตเฉยๆ ว่ามันจะเป็นยังไง จิ้ว ไม่มีอะไรเลย หมูเปล่งแสง ที่ตูด หมูเด้ง โอ้โห หมูเด้งมาแล้ว ใช้สนวดยิงหมู เอาไม่ได้เหรอ ยิงงูได้ไหม เออ เดี๋ยวยิงงูหน่อยดิ ยิงงู ยิงงู เอา ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ต่อยไม่ได้ โอ้โห เฮ้ย เราสามารถ งูจะกัดเราไหม ไม่รู้อ่ะ สรุปง่ายคือเราสามารถเนียนได้ โคตรดีอ่ะ เนียนได้จริงด้วย งั้นจมน้ำได้ไหม เอาละ ฉกฉกด้วย โอ้โห แปลงร่างไม่ได้ โอเค แปลงน้ำไม่ได้ อ่ะ สรุปก็ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันใหม่ครับ ในคลิปหน้าว่าเป็นเกมอะไรเอ่ย ตอนนี้ขอตัวจมเรือก่อน บ๊ายบาย โอ้ เรือของข้าจมแล้ว เราจะไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกกันครับ บ๊ายบายนะเรือของข้า พายุกำลังมาแล้ว ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ อากาศหนาว ฝนตก ระมัดระวังด้วยนะ น้ำท่วม ว้า